มายืนใกล้ๆกัน เพลงต่อไปนี้จะเป็นเพลง ที่เป็นกำลังใจสำสำหรับพี่ๆที่มีให้น้องๆเพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะขอให้พี่โน่พูดอะไรกับน้องๆสักนิดนึง ก่อนที่เข้าเพลงต่อไปพี่ พี่เป็นพี่ใหญ่สุด
ใช่
ผ่านประสบการณ์มาโชคโชน ต้องพี่แล้วล่ะ
เฮ้ย ก็ เป็นเกียรติมากนะครับ สำหรับความรู้สึกของผมแล้วก็พี่ๆทุกคนนะครับภูมิใจมากที่ได้มาร้องเพลงกับน้องๆนะครับทุกคนเก่งมากๆตรงๆเก่งแล้วทำเต็มที่แล้วนะ ครับ ปีนี้เก่งจริงๆนะครับภูมิใจมากๆที่ได้มายืนอยู่บนเวทีเดียวกันทุกคนมีความสุข เอ่อ เราแข่งกันมาตั้งแต่เกิดแล้วจะมีงานไหมจะเรียนเก่งไหมจะได้ที่หนึ่งไหมจะได้แชมป์ไหมจะดังไหมจะรวยไหม ออกไปข้างนอกก็ต้องแข่งกับคนอีกต้องหลายคน มีอีกต้องหลายค่ายมีอีกตั้งหลายวง ขอให้ชั่วโมงนี้เป็นต้นไป เลิกการแข่งขัน มีแต่มิตรภาพ มีแต่ความรักที่เดอะสตาร์มีให้กันโอเคไหม เพลงนี้ เพลงนี้ทุกคำร้องทุกท่อน มอบให้ทุกคน ชื่อเพลงว่าชีวิตยังคงสวยงามครับผม
ไกล ไกลแสนไกล เกินตาเพียงสายลมผ่านขอบฟ้าก็เปลี่ยนสีไป จากหยดน้ำเป็นฝนพรำโปรยปลาย คือฤดู กาลโลกนี้ยังคงหมุน ไป
มีอะไรที่มันจะยืนยาวเท่าความผันเปลี่ยน และบางทีเราอาจเรียนรู้คุณค่าไอแดด เมื่อฝนมา
จะยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอ แม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้าย
ทุกที่เราพบผ่านมันคือชีวิตของเรา แม้ที่หัวใจมันยังคงทรมานแม้ว่าน้ำตายังไม่แห้งเหือดไปกอดไว้ทุกความมองมนไม่ว่าจะไร ชีวิตยังคงสวยง
ขอมือสูงๆได้ไหมคะทุกคนเลยค่ะ
ขอมือทุกคนหน่อยแล้ว
รับมันวันที่ใจอ่อนแอ แม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้าย
สุขทุกข์ที่เราพบผ่าน
ก็คือชีวิตของเรา แม้จะหัวใจมันยังคงทรมาน
แม้ว่าน้ำตายังไม่แห้งเหือดไป ไว้ทุกความมองมน
ไม่ว่าจะร้ายดี ชีวิตยังคงสู้
ที่ใจอ่อนแอ แม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้ายสุขทุกข์ที่เราพบผ่านก็คือชีวิตของเรา แม้ทุกหัวใจมันยังคงทรมานแม้ว่าน้ำตายังไม่แห้งเหือดไปบอกไว้ทุกความมองมน ไม่ว่าจะร้ายดี ชีวิตยังคงสวย
ชีวิต
แม้ทั้งหัวใจมันยังคงทรมานแม้ว่าน้ำตายังไม่แห้งเหือดไปบอกไว้ทุกความมองมนไม่ว่าจะร้ายดี ชีวิตยังคงสวย ขอเสียงดังๆที่โชว์หน่อยแล้ว
ไม่ว่าจะร้ายดี ชีวิตยังคง สวย